อยากมีหน้าใสง่ายๆ เพียงแค่เรานะคะใช้ Lady Mask ทองคำแท้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะล้างหน้าให้สะอาดและหลังจากนั้นนะคะซับหน้าให้แห้ง แล้วลงเซรั่มอโรโกเรเดียนนะคะ 1-2 หยดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยค่ะ เตรียมผิวนะคะเพื่อที่จะวางแผ่นทองลงบนใบหน้านั่นเองค่ะ หน้าตาของแผ่นทองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย กล่องบอกได้เลยว่าเลิศหรูน่าใช้มากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมวางแผ่นทองลงบนใบหน้าได้เลยนะคะ ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะว่าระหว่างที่เรานะคะแปะทองลงบนใบหน้า แนะนำเลยค่ะว่าห้ามให้ทองติดมือนะคะ จัดวางทองบริเวณตำแหน่งใบหน้าของเรานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็วางแผ่นทองลงบนใบหน้าได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้มือนะคะสัมผัสกับทอง สัมผัสเฉพาะกระดาษก็พอค่ะ หลังจากที่เรามาร์กทองเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที เพื่อรอเหงื่อจากธรรมชาติและความมันนะคะทำปฏิกิริยาต่อทองนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็นวดเบาๆค่ะ 5-10 นาทีนะคะ จนทองค่อยๆซึมเข้าผิวไปทั้งหมดค่ะ เมื่อเรานวดจนครบ 10 นาทีแล้วนะคะ และทองซึมเข้าสู่ผิวหมดแล้ว เราก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้เลยค่ะ แนะนำว่าทำความสะอาดผิวหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะ เพื่อไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ และช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองนะคะ ผิวหน้าเราก็จะรู้สึกกระจ่างใส เนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะ แป้งจะใช้เป็นประจำเลยนะคะ สัปดาห์ 1-2 ครั้งค่ะ คนไหนนะคะที่อยากมีใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสและมาร์คผิวหน้าเองได้ง่ายๆที่บ้าน ก็สามารถไปลองซื้อมาใช้กันได้เลยนะคะ กับ Lady Mask ทองคำแท้ 24K ค่ะ แล้วยังไงนะคะ แป้งจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสำหรับคนที่สนใจและอยากมีหน้าขาวใสแบบแป้ง ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ